ครับก็สวัสดีนะครับทางช่องนักสะสมอารมณ์ดีนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาตามหาเหรียญนะครับ ประกาศรับซื้อเหรียญนะครับแต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้เป็นเหรียญต่างประเทศแล้วนะครับ เป็นเหรียญญี่ปุ่นนะครับเห็นไหมครับ รุ่นนี้เลยนะครับ ก็มีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับหลายคนหลายท่านก็ส่งรูปมาให้ผมดูนะครับ ผมรับซื้อนะครับ แบบนี้ผมก็รับซื้อนะครับ แต่ว่าเหรียญต่างประเทศนั้นนะครับผมบอกไว้เลยนะครับว่าถ้าเหรียญปลีกย่อยที่เราสามารถได้พบเจออยู่ทั่วไปนะครับตามร้านขายเหรียญทั่วไปหรือว่าบางทีพ่อค้าแม่ค้าก็ทอนปะปนมากับ เหรียญสตางค์บ้านเรานะครับเพราะว่าบางเหรียญนั้นก็คล้ายๆกันนะครับ รุ่นนี้นะครับ เหรียญต่างประเทศรุ่นนี้ที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้นะครับ มีทั้งแบบที่ราคาถูกและแบบราคาแพงผมตามหานะครับ ถ้าแบบราคาถูกนั้นผมรับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทเท่านั้นเองนะครับไม่แพงเลยนะครับถ้าเป็นเหรียญปลีกย่อยแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับแบบนี้คือแบบทั่วไปนะครับผมรับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทนะครับด้านนี้แล้วก็ด้านนี้นะครับทั้งสองด้านจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ แต่แบบที่ผมจะมารับซื้อในคลิปวิดีโอนี้ผมให้เหรียญละ สองหมื่น บาทนั้นเป็นแบบไหนนะครับ แบบราคาแพงผมให้ สองหมื่น บาทเลยนะครับในคลิปนี้นะครับ ในเหรียญรุ่นนี้นะครับจะเป็นแบบไหนนะครับผมจะขึ้นภาพเปรียบเทียบให้ดูทั้งสองแบบแล้วก็อธิบายข้อแตกต่างให้ฟังนะครับ เห็นไหมครับสองภาพนี้ก็คือทั้งแบบราคาแพงผมตามหาและแบบ ราคาถูกเหรียญละหนึ่งบาทนะครับ แบบราคาแพงนั้นจะเป็นภาพเหรียญทางซ้ายมือทางหน้าจอนะครับ ข้อแตกต่างนะครับ แบบราคาแพงนั้นนะครับจะเป็นเหรียญที่ขอบเดียวนะครับ เป็นเหรียญขอบเดียวแล้วก็เป็นสีทองแดงนะครับแล้วก็แม่เหล็กดูดติดนะครับ แต่ถ้าแบบ ราคาถูกเหรียญละหนึ่งบาทนะครับ จะเป็นเหรียญแบบสองขอบนะครับ จะต่างกันนะครับแล้วก็จะเป็นสีทองเหลือง แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ ถ้าแบบราคาถูกเหรียญละหนึ่งบาทนะครับ ย้ำอีกทีนะครับแบบราคาแพงนั้นจะเป็นเหรียญขอบเดียวและเป็นสีทองแดง และแม่เหล็กดูดติดนะครับผมถึงจะรับซื้อนะครับ แบบราคาถูกนั้นจะเป็นเหรียญแบบสองขอบและเป็นสีทองเหลืองและแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับหากใครมีแบบที่ราคาแพงนะครับดังภาพทางซ้ายมือทางหน้าจอและก็ตามที่ผมได้อธิบายไปนะครับ ถ้าเหรียญนั้นไม่ผ่านการใช้งานเป็นเหรียญที่ผิวเดิมเลยผมให้เหรียญละ สองหมื่น บาทนะครับแต่ถ้าเหรียญไม่ใช่ผิวเดิมผ่านการใช้งานนะครับราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญตามลำดับด้วยนะครับด่วนด้วยนะครับผมมา ประกาศรับซื้อด่วนนะครับมีปิดรับซื้อด้วยนะครับหากว่ามีนะครับหรือว่าสงสัยว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับก็ส่งรูปมาได้ทางนี้นะครับนี่คือ ไอ ดี ไลน์ นะครับที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ดูบนหน้าจอตอนนี้นะครับ แอดไมค์ถูกด้วยนะครับเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เลขหกตัวนะครับ Y Y E E B B ไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ